โอ้โห นอนเฝ้าแม่กันเหรอลูก นอนเต็มตรงนี้เลยนะคะ พอแม่เปิดประตูรีบลุกกันมาเลย รีบพากันลุกมากัน อ่า พอลุกมาแล้วก็ ลุกมาก็เนี่ยค่ะ พากันไปลับเล็บ ลับเล็บก็เดินยั่วเยียยั่วเยีย ดูสิดูสิแล้วทำไมอ่ะตุนตุนวิ่งมา ตุนตุนวิ่งมา โอ้โห ตุนตุน ได้ยินเสียงแม่รีบวิ่งขึ้นมานะคะ เพราะว่านางนอนกับแม่กลางคืนและช่วงเช้าแม่กิ่งก็จะเอาออกมา ข้างนอกห้อง นางจะได้เข้าห้องน้ำกินอาหารอะไรนะคะ แล้วเนี่ยกินอะไรเนี่ยทำไมกินหกกันแบบนี้ลูกเอ้ย ฮะ กินทิ้งกินขว้างกันนะเนี่ยใครใครกินสะบัด เวลากินน่าจะกินสะบัดนะคะ กินสะบัดก็เลยออกมาแบบนี้ค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บกวาดกันค่ะ อ่ะครับครับครับจะเรียกแม่ทำไมทองอินฮะ เสียงเสียงแบบนี้ไม่ใช่เสียงใครนะคะ เสียงทองอิน โอ้แล้วก็ยัวเยียยัวเยียแล้วแม่ก็จะเหยียบหางเอาเนี่ยลูกเอ้ยอืมนำชัยวิ่งดอกดอกมาหาแม่อ่ะพี่น้องรักกัน พี่น้องรักกัน ทองมาดกับทองแท่งนะคะ พี่น้องเขาแต่งตัวให้กัน อ่ะกลุ่มนี้ก็กลัวน้อยหน้า กลุ่มนี้กลัวน้อยหน้า ทองเต็มกับทองเติม เออ ทองเติมกับทองเต็มนั่งนั่งชมนกนะคะ เช้าเช้าจะมีนกมาส่องมาเล่นกันอยู่ตรงข้างบน เอ่อเยอะเหมือนกันนะคะ มีนกมาเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงข้างบ้าน อ่ะอยากรักกันมั่งอ่ะ ครับครับทองอินทำไมทำไมลูกทำไมวิ่งวิ่งตาม วิ่งตามมาร้องเรียก วิ่งตามมาร้องเรียก เสียงดีจริงเรานะอะไรอ่ะหืม อ่าเสียงดีจริงๆเลยครับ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  เออเสียงดีจริงๆเลย เออ เสียงดีอะไรขนาดนั้น ที่เสียงอ้อนแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ ขอกิน ขอกินอะไร ขอกินขนม เนี่ยเขา แม่ยืนอยู่มาตามเรียกแม่ เอออย่าบ่นลูกอย่าบ่นอย่าบ่นอย่าบ่น มีเมื่อวานเนี่ยแม่รู้นะเป็นเราไปขโมยขนมแม่เนี่ย เมื่อวานแม่กิ่งเอาขนม ไว้ในถุงนะคะไว้ในถุงซ่อนอย่างดีเอาหนังสือปิดอย่างดี เขาไปขโมยกินของแม่ไปหลายอันเลยนะคะสำหรับทองอิน คือเวลาแม่เอาซ่อนไว้เขาจะมอง เขาจะมองแล้วเขาก็จะ เวลาที่แม่ไม่อยู่แม่เผลอเขาก็จะ ไปเอาหาวิธีเอาของเขา ไปดูอีกทีนึง เอ้าทำไมมีซองขนมออกมา อ๋อ เห็นซองขนมตามพื้นรู้เลยว่าเขาไปขโมยขนมแม่นะคะ เป็นอะไรที่แสบมากๆ แสบมากรู้มากค่ะ ลูกๆบ้านนี้ แต่ก็จะไม่ค่อยมีใครฉลาดมากเท่าเขาอะค่ะ เนี่ย มีเขานี่แหละที่แบบฉลาดกว่าใคร สำหรับเรื่องขโมยของกินของแม่ ดูนะคะ แม่อยู่ตรงไหนก็จะพากันวิ่งขึ้นมา จากที่เล่นกันอยู่ข้างล่าง ได้ยินเสียงแม่อยู่ข้างบน เปิดประตูออกมาก็วิ่งตามขึ้นมาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสภาพลูกเยอะก็เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนสตูนนางอยู่ตรงโน้นนางอยากจะเข้าห้องอีก มีลูกเยอะก็เป็นแบบนี้ค่ะ ทุกพื้นที่บ้านเราเต็มไปด้วย น้องแมวกันหมดเลยนะคะ เต็มไปด้วยน้องแมวหมดเลยทุกพื้นที่ แม่กิ่งก็จะให้พวกเขาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันทุกพื้นที่เนี่ยค่ะ ก็คือพูดง่ายๆ ยกบ้านให้ลูกอยู่เลยค่ะ ยกบ้านให้ลูกอยู่ อยู่ด้วยกันนี่แหละ ดีอย่างว่าแม่กิ่งก็ไม่ได้มีใครเนาะ ไม่ได้มีใคร ไม่ได้มีลูกเต้าก็เลยนี่แหละ ชีวิตนี้ก็ ตั้งใจไว้อุทิศเลี้ยงน้องแมวเนี่ยค่ะ ไปจน จะวาระสุดท้ายของตัวเอง ตั้งใจว่าแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว คนเราไม่มีอะไรมากเนาะ เราแค่ เราก็ไม่ได้ว่าคนดีอะไรมากมาย แต่เราก็อยากจะทำความดี ไว้ให้กับชีวิตบั้นปลายของตัวเองบ้างค่ะ สำหรับความคิดแม่กิ่งทุกวันนี้ แม่กิ่งคิดแบบนี้ ชีวิตสุดท้ายก็จะเหลือให้อุทิศให้กับน้องแมวให้ได้เลี้ยงดูพวกเขา ขออย่างเดียวขอให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ส่วนร่างกายตัวเอง วันข้างหน้าก็จะอุทิศให้กับทางโรงพยาบาลค่ะ ไม่ยึดติดกับอะไรมาก เฝ้ารอ แต่ละคนแต่ละคน งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้คลิปนี้อาจจะไม่เห็นทุกคนนะคะ อาจจะไม่เห็นทุกคน ขอบคุณที่รับดูรับชมความน่ารักของเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ